วันนี้ครับพวกเรานั้นจะมาบอกเนื้อเรื่องย่อของ Fantasy War Tactics R นะครับ ครับ เรื่องนี้จะมีตัวละครเอกชื่อว่าลอนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขานั้นชื่อว่าอะไรกันแน่ เพราะเขาไม่เคยบอกเลย แต่ว่าเขานั้นก็จะบอกคนอื่นว่าให้เรียกฉันแค่ลอร์ดก็เพียงพอแล้ว แล้วเขานั้นมีความทะเยอทะยานเยอะมากๆมาก และข้อเสียของเขาคือสติที่จะเรียกว่าดีก็ได้ เรียกว่าไม่ดีก็ไม่เชิง เขานั้นเป็นคนที่ฉลาดใช้ได้อยู่ เขานั้นได้ทำการวิจัยเก็บตัวอยู่ในเกาะที่ไกลจากทวีปใหญ่ใหญ่ของเขาอยู่อย่างสันโดษ เขานั้นได้วิจัยได้สำเร็จ แล้วเขาก็จะได้ทำตามความฝันของเขาคือ การครองโลก แล้วเขานั้นได้ทำสำเร็จ แล้วเขานั้น แต่ว่าเขานั้นก็ได้มีศัตรูตัวใหม่ออกมา แต่น่าเสียดายนะครับที่ผมนั้นยังเล่นไม่จบ ถ้าใครนั้นอยากที่จะเล่นก็มาเล่นได้นะครับ ครับดาวน์โหลดได้ Play Store เขียนว่า Fantasy War Tactics R